จะอันดับสิ่งที่ทำให้คุณผู้ชายเสื่อมเมื่ออายุมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้วไม่ใช่วัยรุ่นแล้วมีมาให้หมอเจ็ดอันดับนะครับอายุเพิ่มมากขึ้นฮอร์โมนเพศลดลงครับ
อ๋ออันนี้ก็เยอะนะอันดับสองแล้วกัน
ระบบประสาทผิดปกติครับเช่นแบบไขสันหลังกระทบกระเทือนจากอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ครับ
อันนี้จริงๆไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นอันดับสี่เพราะว่าคนก็ไม่ได้เป็นเยอะนะ
การบาดเจ็บที่อวัยวะรุนแรง
อันนี้จริงๆเจอน้อยนะเพราะว่ามันเป็นของรักของหวงของพวกเธอเนาะพวกเออพวกเธอก็น่าจะรักษาเนื้อรักษาตัวกันไหมน่าจะสักอันดับห้าไหม
โรคประจำตัวครับเช่นเบาหวานความดันหัวใจนู่นนี่นั่น
อ่าอันเนี้ยเยอะจริงๆอันดับหนึ่งเลย
อายุเพิ่มขึ้นโรคพวกนี้มันก็มีสิทธิ์ที่จะ
ใช่ใช่เพราะว่าพวกนี้มันก็จะมีผลต่อเส้นเลือดซะส่วนใหญ่
บุกรุกเข้ามา ผลข้างเคียงจากการกินยาแบบเป็นโรคนู้นโรคนี้กินยาตัวนู้นตัวนี้เข้าไปแล้วมันจะมีผลหรือเปล่า
อ๋อ มีพอสมควรนะเอาอันดับหกดีกว่า
สูบบุหรี่ดื่มหรือว่าใช้สารเสพติด
โอ้เอออันเนี้ยสาม
อันดับเจ็ดสุดท้ายภาวะวิตกกังวลครับ
จริงๆอันเนี้ยเยอะพอสมควรนะแต่ถ้าถามว่าคนอายุเยอะอาจจะน้อยลงเพราะว่าไม่ค่อยประสบการณ์เยอะแล้วไงเออแต่ถ้าสมมติคนอายุน้อยๆเนี่ยอันเนี้ยจะขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆเลย
และนี่คือเจ็ดอันดับ
ของแต้วของพี่แต้วของพี่แต้ว
<laughs>